สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันพุธนะคะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love ค่ะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆช่องทาง ทุกๆการ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางใดก็ตามเลยนะ ท่านใดอยากที่จะ support ทางช่องก็คลิกลิงก์ที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ มาเช็คพลังงานของทุกๆคนในทุกๆวันกันเช่นเดิมนะคะทำสมาธิที่ไพ่สำรับนี้มาดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับทุกคนนะคะ เรื่องราวข่าวดี เรื่องราวเซอร์ไพรส์อะไรนะคะกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณอีกในเร็วๆนี้นั่นเองนะคะ มันมีเรื่องราวที่เกิดขึ้นได้ ทุกอย่าง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม เพราะเป็นเรื่องราวของอนาคตนะคะ มาดูพลังงานของทุกๆคนกันค่ะว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง อะไรกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณกำลังได้รับ ข่าวดีเซอร์ไพรส์อะไรเร็วๆนี้กันดีกว่าค่ะ ขอข่าวดีเซอร์ไพรส์ของทุกๆคนในเร็ววันนี้ ขอพลังงานข่าวดีเซอร์ไพรส์ ให้กับทุกๆคนค่ะ ในเร็วๆนี้เลยนะคะ The Lovers ค่ะมาแล้วนะคะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ความรักกำลังโบยบินมาหานะ อีกไม่นาน เร็วๆนี้แหละ คุณอาจจะได้ออกเดท ได้พบเจอกับใครบางคนนะคะ หรือว่ามีช่วงเวลาความรักความโรแมนติกกับใครบางคนที่กำลังกลับมาหาคุณ คนคนนั้นแม้อยู่ไกล ไกลแสนไกลแค่ไหนนะคะ สุดขอบฟ้าแค่ไหนเขาก็จะโบยบินมาหาคุณ ข้ามน้ำข้ามทะเลมานะคะ มีความแตกต่างกันยังไงก็ตาม แต่ก็มีความลงตัว กับความรักความผูกพันที่รอคอยนะคะ เป็นไพ่ที่ ความโรแมนติกของคนทั้งคู่นะคะ ที่สามารถเข้ากันได้ ในเรื่องของเคมีทางร่างกาย ความรักความรู้สึกอารมณ์ ความผูกพันที่จำกันได้นะคะ เตรียมตกหลุมรักกับใครบางคนที่คุณรอคอย การตกหลุมรักครั้งนี้จะเป็นการตกหลุมรักแบบโรแมนติก เรียกได้ว่า กลับมาเพื่อเจอกันและกัน กลับมาเพื่อแสดงความรักความผูกพันของกันและกันนั่นเอง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม สุดท้ายคุณก็ได้พบเจอเขาคนนั้น คุณกำลังดึงดูดความรักความสัมพันธ์ที่โรแมนติกเข้ามา ใครที่กำลังจะเจอ ถ้าคุณเจอเขาแล้ว เขาเรียกว่าต้องยับยั้งชั่งใจความรู้สึกบางอย่าง ค่อยๆดูเขาไป นะคะ เพราะบางทีบางครั้งมันเกิดเรื่องของความรวดเร็ว เรื่องราวที่มันกระทันหัน มันไม่ทันได้ตั้งตัว ความรู้สึกที่มันมีความสั่นสะเทือนแรงดึงดูดที่มันมากเหลือเกินนะคะ The Lovers ขึ้นมาข่าวดีเซอร์ไพรส์กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนเร็วๆนี้นะคะ Strength แน่นอนค่ะ Infinity ความรู้สึกของแรงดึงดูดความปรารถนาความรักที่คุณจะได้พบเจอ เชื่อในเสน่ห์ เชื่อในศักยภาพ เชื่อในความสามารถ เชื่อในเอกลักษณ์ในตัวตนของคุณเองนะ เพราะว่าคุณกำลังสร้าง คุณกำลังดึงดูดทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรง สุขภาพจิตใจด้วยเช่นกัน ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจ นี่คือพลังงานของพลังแห่งรัก ที่คุณจะได้เจอคนคนหนึ่งที่เขาเข้ามาเป็นคนที่รักแล้วก็ดูแลคุณ ต่างคนต่างรัก ต่างคนให้เกียรติ ต่างคนต่างให้เกียรติกัน ต่างคนที่จะเชื่อใจแล้วก็ไว้ใจซึ่งกันและกัน ใครที่เข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่แล้วไม่ให้เกียรติเรา ไม่ว่าจะเป็นการกระทำคำพูดอะไรก็ตามแต่ นั่นคือสัญญาณที่ไม่ดีเป็น toxic เป็นปัญหา คุณก็จะต้องตัดจบหรือว่าใช้เวลากับเขาหรือคุณจะให้อภัย อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณ แต่ความรักที่ขึ้นมาตอนนี้เป็นความรักของความผูกพันนะคะ ที่ลงตัวแม้มีความแตกต่างนะ คุณจะได้เจอสุภาพบุรุษสุภาพสตรีที่เขามีความรับผิดชอบ รู้ว่าจะต้อง ปฏิบัติกับคุณยังไง ชี้นกเป็นนก ชี้ไม้เป็นไม้นะคะ ดูแล support คุณได้นั่นเองนะคะ ความรักความผูกพันกำลังเข้ามาหาคุณ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่คุณจะได้รับในเร็วๆนี้เลยนะคะ The Moon แรงดึงดูดปรารถนาอันยิ่งใหญ่ สัญชาตญาณในตัวตนของคุณรู้สึกว่าคุณจะได้พบได้เจอ รู้สึกว่าบางทีบางครั้งมันอาจจะเกิดอะไรขึ้นก็ได้ เพราะฉะนั้นเชื่อในสัญชาตญาณของตัวคุณเอง สัญชาตญาณแรกเลย ว่าอะไรรู้สึกว่ามันใช่ เรียนรู้รู้จักเขาไปก่อน แต่ถ้ารู้สึกว่ามัน เอ๊ะ บางอย่าง นั่นคือสัญญาณที่คุณจะต้องระวังแล้วนะคะ ความรู้สึกความผูกพัน ความคิดถึงของใครบางคนส่งมาหาคุณนะคะ บางท่าน กำลังรอคอยกับความรักความผูกพัน ที่มีคุณค่า The Hierophant บางท่าน โสด โสดมานานแล้ว และก็ยิ่งโสด ยิ่งประสบความสำเร็จ ยิ่งโสด ยิ่งมีเงิน ยิ่งโสด ยิ่งมั่งคั่งร่ำรวย ยิ่งโสดก็ยิ่งมีความสุขในตัวเอง หรือว่าตอนนี้โสดแล้วก็รู้สึกว่าเต็มอิ่มกับบางอย่างกับตัวเอง อาจจะรู้สึกเบื่อเบื่อรู้สึกนอยๆ หรือว่าอาจจะมีอะไรเข้ามาทำให้รู้สึกว่า เบื่อ อยู่อะไรกับที่เดิมๆมากเกินไป หาสิ่งที่ทำให้คุณมีพลังนะคะ มีความสุข สร้าง สีสันให้กับตัวเราเอง ไม่ว่าสีสันนั้นจะเป็นอะไรก็ตามนะคะ The Hierophant เกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะ เกณฑ์การเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตที่กำลังจะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ สิ่งที่คุณขอไว้ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรัก หรืออะไรก็ตาม สัญชาตญาณในตัวตนของคุณ แรงผลักดันในตัวตนของคุณ สิ่งที่คุณอธิษฐานสิ่งกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าขอจากจักรวาล หรือว่าคุณกำลังส่งแรงดึงดูดไปหาจักรวาลก็ตาม คุณจะได้รับสิ่งนั้น คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครอง ท่านออกมาบอกว่าอยากให้คุณได้ก้าวเข้าสู่สิ่งที่ประสบความสำเร็จ เจอคนที่ดี เจอความรักที่ดี แล้วก็ได้ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองเรื่องของการงานนะคะ ที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงาน ขยับตำแหน่งการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายการงานเกิดขึ้นนะคะ ได้รับการโปรโมทในเรื่องของการงานเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ นี่คือข่าวดีมากๆเลยนะคะ ข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณ 6 ดาบ บางอย่างในเร็วๆนี้ก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อย สู้หน่อย กว่าที่จะได้สิ่งนั้นมา ทำทุกอย่างให้มันรู้สึก flow ให้มันรู้สึกมีความสุข มีพลังงานกับตัวเอง 6 ดาบคืออุปสรรค 6 ดาบคืออะไรที่มันไปอย่างช้าๆนะคะ มีคลื่นลมมากระทบ มีเรืออาจจะเกิดรอยรั่วหรืออะไรก็ตามแต่ หรือมันจะต้องใช้เวลายังไงก็ตามแต่ แต่สุดท้ายแล้วนั่นก็คือ Six of Wands ชัยชนะการประสบความสำเร็จ เดินหน้าต่อไปให้ได้นะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เพราะวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าความรักของคุณจะสุกงอมไหม ถึงเวลาที่จะได้แต่งงาน ขยับสถานะความสัมพันธ์กันหรือยัง หรือหน้าที่การงานถึงเวลาที่จะได้ตำแหน่งหน้าที่การงานนั้นมา หรือฟื้นฟูกลับมาอีกครั้งกับหน้าที่การงาน การเงินที่กำลังตามมา การงอกเงย การประสบความสำเร็จ ผลกำไรในชีวิตที่เกิดขึ้น ดังนั้นอะไรก็ตามแต่ฮึบพลังของตัวเองขึ้นมานะคะ ชัยชนะ Six of Wands อยู่ที่คุณแล้ว เพราะว่ากว่าที่จะได้เป็นพระเอกนะคะ อยู่บนหลังม้าสีขาวสง่างามแบบนี้จะต้องผ่านศึกสงครามมาอย่างหนักหน่วงมากๆ กว่าที่คุณจะเติบโต กว่าที่คุณจะฟื้นฟู ถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่ากำลังฝ่าฟันอุปสรรค กำลังเหนื่อย กำลังท้อ กำลังล้าอะไรอยู่นะคะ 6 ไม้เท้า ข่าวเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคนในเร็วๆนี้นะคะ บางท่านกำลังได้ฟื้นฟูเติบโตเรื่องของการงานมากๆ แล้วก็เรื่องของธุรกิจนะคะ 7 ไม้เท้า สิ่งที่ได้มาก็คือความขยันหมั่นเพียร การเริ่มต้น การไขว่คว้าสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ การมีพลัง การใส่ใจกับตัวเองให้มากๆนะคะ เรามาดูค่ะว่าจะเกิดอะไรอีกนะ 2 ดาบ การตัดสินใจนะคะ อาจจะมีเรื่องราวที่คุณจะต้องตัดสินใจแล้วก็ลังเลในช่วงนี้ อาจจะต้องคิดทบทวนกับบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ อดใจไว้หน่อย อดเปรี้ยวไว้กินหวานในทุกๆเรื่อง อะไรที่มันมีคุณค่าย่อมได้มายากเสมอเลยนะคะ บางท่านกำลังรู้สึกว่ามีเรื่องราวทำให้อ่อนไหวหวั่นไหว ทำให้ต้องเอ๊ะจะตัดสินใจดีไหม Judgment จะทำยังไงดีสิ่งที่ จะได้รับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเป็นไปยังไงความจริงบางสิ่งบางอย่างกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้บางทีบางครั้งบางอย่างก็รู้สึกว่า ไม่เป็นดั่งใจความจริงที่มันกำลังจะเกิดขึ้นมันอาจจะต้องยอมรับกับสิ่งสิ่งนั้น The Magician 10 เหรียญความ อุดมสมบูรณ์นะคะ บางอย่างกำลังจะปรากฏให้คุณได้เห็นค่ะความจริงผลลัพธ์ที่มันจะเกิดขึ้นยอมรับกับสิ่งสิ่งนั้นแล้วเดินหน้าไปต่อเลยทุกอย่างอยู่ที่ใจเราทุกอย่างอยู่ที่เราเลือกเราตัดสินใจเพราะว่า ผลลัพธ์ก็คือการกระทำในอดีตที่ผ่านมา Judgment คุณอาจจะได้ตัดสินใจเริ่มต้นอาจได้ตัดสินใจได้ เห็นช่องทางบางสิ่งบางอย่างในชีวิต ได้ตัดสินใจที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าความจริงอะไรจะเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างมา เก็บอารมณ์ความรู้สึกนั้นไว้และก้าวเดินต่อไป มันจะเกิดเรื่องของการฟื้นฟู The Star The Magician 10 เหรียญมันจะเกิดการหนทางชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นใหม่ๆเรื่องของการเงินการงานเข้ามาใหม่ๆเรื่องของโอกาสเข้ามาการเปลี่ยนแปลง The Magician ความสามารถพิเศษพรสวรรค์พรแสวงมีการ ทุกอย่างมันมีหนทางของมันเสมอไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้ไม่มีอะไรที่คุณผ่านไปไม่ได้ทุกสิ่งอย่างมันจะผ่านไปได้คุณกำลังเติบโตคุณกำลังได้ฟื้นฟูเรื่องของการเงินคุณกำลังได้ฟื้นฟูเรื่องของธุรกิจผลกำไรที่กำลังจะเกิดขึ้นนี่คือ10เหรียญ ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ชีวิตที่กำลังผ่านพ้นเรื่องของอุปสรรคในแต่ละวันในแต่ละครั้งที่มันกำลังจะเกิดขึ้น มันก็จะมีหนทางที่ดีกว่าที่ใหม่กว่าอะไรที่คุณกำลังได้ตัดสินใจอะไรที่คุณกำลังที่ได้ตัดจบอะไรที่เสียใจไปแล้วทุกสิ่งอย่างมันจบไปแล้วความรักครั้งใหม่ที่กำลังเข้ามาต้องเป็นความรักที่ดีเป็นคู่ชีวิตกันเคียงข้างเคียงคู่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันเป็นความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งต่างคนต่าง support กันแต่ถ้ารู้สึกว่าอะไรที่มันเสียใจอะไรที่มันเจ็บปวดอะไรที่ไม่ใช่ถ้าคุณฝืนคุณก็ทุกข์ใจและก็เสียใจเปล่าๆและอะไรเก่าๆบางทีอาจจะได้กลับมาในการตัดสินใจกลับมาที่จะได้คุยกันใหม่ ลอง ให้อภัยกันใหม่ แบบนี้ก็ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นอยู่ที่คุณตัดสินใจอยู่ที่คุณเลือกโดดเด่นมากๆกับหน้าที่การงานที่จะประสบความสำเร็จค่ะเช่นกันหน้าที่การงานที่จะได้ตำแหน่งมาหรือว่าได้มีชื่อเสียงในวงสังคมมีชื่อเสียงในด้านงานนั้นๆที่คุณทำธุรกิจที่ทำบางท่านทำเรื่องของอาหารเปิดร้านอาหารหรือทำอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันออกมาจากความสามารถของตัวเองออกมาจาก สิ่งที่คุณชอบที่คุณรักที่คุณสนใจมันมีความสุขมันมีพลังมันมี passion เหลือเกินจะทำให้คุณได้เติบโตและไปได้ไกลมากๆเกิดการสร้างเม็ดเงิน10เหรียญสร้างเม็ดเงินสร้างงานสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับชีวิตมากๆเลยบางท่านอาจจะรู้สึกว่าได้ทำธุรกิจเพิ่มเติมได้เปลี่ยนเป็นทำงานประจำแล้วมีธุรกิจขึ้นมาเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะไต่เต้าไต่ระดับ step ของตัวเองก็มีโอกาสเช่นกันถ้าคุณคิดแบบนั้นถ้าคุณเริ่มทำนะคะลงมือเลยการลังเลวันนี้คือการ การเสียเวลาเปล่า เพราะฉะนั้นต้องลองเริ่มจากศูนย์ เริ่มจากเล็กๆน้อยๆไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ สะสมประสบการณ์เรื่อยๆ จะทำให้คุณมั่งคั่งเติบโตนะคะ บางท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อนเร็วๆนี้ มีเงินก้อนเข้ามา มีผลกำไรนะคะ ในเรื่องของการกอบโกยเรื่องของการงานเข้ามาหรือว่าธุรกิจเข้ามา และความรักคู่รักเหมือนกัน คุณฝืนไม่ได้เลย ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณฝืนแล้วคุณจะต้องเสียใจและเจ็บปวด คุณลองปล่อยความรู้สึกให้มันเป็นไปอย่างธรรมชาติ อะไรใช่มันก็จะใช่ค่ะ มันก็จะไม่ยาก แล้วมันก็จะไม่ง่ายเกินไป แต่อะไรที่ไม่ใช่ คุณจะรู้สึกสัญชาตญาณแรกของคุณแล้วว่ามันจะรู้สึกว่า มันไม่โอเค มันไม่ดี มันจะอาจจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้น นะคะ นี่คือบางอย่างที่ไพ่อยากจะบอกเรื่องราวเซอร์ไพรส์ที่มีและที่เกิดขึ้น และก็เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่าเป็นอะไรลบๆเข้ามากระทบ แล้วก็ทำให้คุณได้ตัดสินใจกับอะไรเก่าๆ แล้วก็เริ่มอะไรใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ อยู่ที่เรา นี่คือไพ่ที่สวยงามมากๆเลย พบเจอกับบางอย่างที่รอคอย ความฝันที่รอคอย อุปสรรคที่เข้ามาอย่างหนักเหมือนกัน แต่ก็ผ่านพ้นไปได้ดี ทุกอย่างมันเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ให้เราได้เห็นหนทางความสุข ได้เห็นหนทางการตัดสินใจอะไรใหม่ๆ ได้เห็นหนทางชีวิตใหม่ๆ ช่องทางใหม่ๆ การเปลี่ยนแปลง การโยกย้าย สิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น คลี่คลาย เป็นไปทางที่ดี กับคำตอบ กับสิ่งที่คุณต้องการ ที่จะชัดเจน ต้องการที่จะได้รับ ไม่อยากอึดอัด เลิกอึดอัดแล้วแต่บางอย่างมันก็ยังคงอยู่ เพราะฉะนั้นอยู่ที่เราว่าเราจะกำจัดอารมณ์ความรู้สึกของเราออกไปได้อย่างไร ไพ่สวยงามมากเลย สุดท้ายก็คือ 10 เหรียญ การเงิน นี่คือการเงินทั้งนั้น ถ้าคุณล้มเรื่องของการเงินอยู่ คุณต้องจัดการวางแผนการเงินใหม่ หรือคุณกำลังสะสม คุณกำลังสะสม คุณกำลังสร้าง คุณกำลังเก็บเงินแสน เก็บเงินล้านอยู่ เริ่มต้นได้เลย ลุยได้เลยนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะว่าบางท่านพบเจออาจจะเป็นคู่ชีวิตเข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันนะคะ จนมั่งคั่งร่ำรวย มีรถมีบ้านด้วยกัน วางแผนอนาคต กันไกลแล้วแบบนี้ แต่บางท่านก็รู้สึกว่าอาจจะต้องฟื้นฟูอะไรบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับอุปสรรคที่มันกำลังจะผ่านไปนะ แต่มันก็มีอุปสรรคใหม่ๆเข้ามาหาเราเสมอในอนาคต เพราะฉะนั้นก็ ทุกอย่างมีความเสี่ยง ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ค่ะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยเจอ เราจะเจอ อะไรที่เราไม่เคยได้รับ เราจะได้รับ อะไรที่เราบางทีไม่เคยสูญเสีย เราก็ สูญเสีย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม นี่คือข่าวดีเซอร์ไพรส์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับทุกๆคนนั่นเอง ความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งในชีวิต คู่รักที่จะเป็นคู่รักที่ เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกัน ที่ไม่ใช่คู่รักแบบเล่นๆ ไปๆมาๆ แต่คุณต้องตัดสินใจที่ จะเลือกคู่รักคนรักนะ ชีวิตเราเราเป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจ ความเสียใจมันจบไปแล้ว บางสิ่งบางอย่างถ้ามันได้กลับมาอยู่ที่คุณให้อภัยเขาหรือเปล่านั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนั่นเอง สวยงามมากเลย Marriage ค่ะ บอกเลยค่ะ บางท่านถึงเวลาที่จะได้เป็นคู่รักกับใครบางคนแล้วที่คุยที่สานความสัมพันธ์กันมานาน ถึงเวลาที่จะอยู่ด้วยกัน ถึงเวลาที่จะมองอนาคตแบบมั่นคงด้วยกัน วางแผนอนาคตร่วมกันว่าฉันจะอยู่กับเราจะอยู่ด้วยกันอย่างนี้ เราจะทำอะไรกิจกรรมกันแบบนี้ คือวางแผนอนาคตร่วมกันแล้วนะคะ งานเวดดิ้งกำลังรอคุณอยู่ชีวิต ที่มีความสุขกำลังรอคุณอยู่ happiness ค่ะ ความสุขความสวยงามที่กำลังจะเกิดขึ้น Dark Woman ค่ะ บางท่านได้ดีลกับคนที่ผิวสี น้ำผึ้งผิวสีแทนนะคะ หญิงสาว เรนโบว์ค่ะ ชีวิตอันสดใส ทุกสิ่งทุกอย่างมีความแตกต่างอยู่เสมอ และทุกสิ่งทุกอย่างไม่สิ้นสุด การเรียนรู้ไม่สิ้นสุด ชีวิตของเราเริ่มต้นในทุกๆวัน นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก คุณกำลังได้เจอใครที่เขาเป็นคนดีมากๆ New Opportunity เปิดโอกาสให้กับตัวเองค่ะ วิ่งเข้าหาโอกาสให้กับตัวเอง และเป็นโอกาสใหม่ๆด้วยนะคะ เป็นโอกาสใหม่ๆ เห็นช่องทางใหม่ๆในชีวิตที่เกิดขึ้น ชีวิตเราไม่มีทางตัน ความฝันมันก็อยู่ในใจของเรา เราจะเอาออกมาทำไหม เริ่มไหมอยู่ที่เราเท่านั้น ถ้าสัญญาณความรู้สึกอะไรบางสิ่งบางอย่างของคุณกำลังรู้สึกอึดอัด แปลกๆ ดึงดูดอะไรแปลกๆ คุณลองปล่อยให้มันโฟลว์แล้วคุณรับสิ่งนั้นเข้ามาค่อยๆทำ ค่อยๆหยิบจับ ค่อยๆเริ่มเรียนรู้ ค่อยๆอ่าน บางอย่างมันอาจจะตอบโจทย์ บางสิ่งภายในใจของคุณ ว่านั่นคือหนทางที่แท้จริงของคุณเพื่อสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยสร้างเม็ดเงินของคุณก็ได้เช่นกัน แล้วก็ความรักเช่นกันที่จะมาพร้อมกับบุญบารมีคู่สร้างคู่สมกัน เป็นคนที่ The Lovers ของคุณจริงๆ เป็น Soul Connection ที่ไม่ใช่ความรักที่เป็นสามเศร้า อันนั้นตัดจบไปได้เลย นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกข่าวดีเซอร์ไพรส์ของทุกๆคนค่ะ เรามาดูกันสิว่าเรื่องราวข่าวดีนี้จะเกิดขึ้นอีกในกี่วัน และ Angel Number อยากจะบอกอะไรกับคุณคะ หมายเลข8เด้งขึ้นมาอีกแล้วนะคะทุกคน ขอใหม่นะ เมื่อวานได้หมายเลข8ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ได้หมายเลข8เกิดขึ้น หมายเลข2คู่ของคุณจะมาแล้ว นี่คือเรื่องราวที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณในอีก2วัน 2สัปดาห์ เร็วๆนี้แหละค่ะ ไม่นานเกินรอ บางท่านกำลังเรียกว่าเติบโตผลผลิตกำไรในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินมากๆเลย แล้วก็บางท่านกำลังได้พบเจอกับคนรักคู่รักหรือว่าการออกเดทหรือว่าสัญญาณบางสิ่งที่กำลังเข้ามาหาคุณ อีก2วันเป็นหมายเลข2ด้วย ฉะนั้นบางอย่างที่จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นเพื่อสิ่งที่ดีกว่า แล้วก็หนทางที่คุณจะได้เลือกได้ตัดสินใจ อย่าลังเลอะไรไปเลยกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แต่บางทีอะไรที่ต้องรอคอยในการตัดสินใจ ก็ต้องรอจังหวะในการตัดสินใจก่อน ให้แน่ใจก่อน ให้มั่นใจก่อนกับสิ่งนั้นที่คุณจะได้ตัดสินใจ คุณได้ตัดสินใจ คุณได้เลือกแน่นอนค่ะ กับบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเร็วๆนี้นั่นเองค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองผลักดันส่งสัญญาณให้คุณเลือกและตัดสินใจในชีวิตหนทางที่ถูกต้องเพื่อสิ่งที่ดีกว่าเพื่อดึงดูดความ ร่ำรวยมั่งคั่งชีวิตที่ abundance ความอุดมสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นอยู่ที่คุณนะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าขอให้ทุกคนมีสุขภาพจิตสุขภาพใจสุขภาพกายที่แข็งแรงมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเจออีกครั้งสวัสดีค่ะ